พ่อเดี๋ยวนี้ไม่พาหนูไปตกปลาเลย พาหนูไปหน่อย
โอ้พ่อไม่ว่างเลยอะลูกเดี๋ยวเราตกปลากันในบ้านแล้วกันนะได้ป่ะ
จ้ะจ้ะ
ได้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องฟินนะคะ จะมารีวิวเครื่องตกปลาสองชั้นค่ะ นี่เป็นแบบนี้ด้านหลังจะเป็นวิธีเล่นนะคะใส่ฐานสามก้อนค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ อุ้ยมีตัวปลาเยอะมากอู้ ดีใจ เป็นที่ใส่ปลา อู้ก็ปลาตัวเล็กด้วย ก็เครื่องอู้ ก็ปลาตัวใหญ่ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือคันเบ็ดเย้ แกะเลย แกะคันเบ็ดก่อนนะคะ อู้มีหลายสีมากอู้ ก็แกะเครื่องก่อน อุ้ยใหญ่มาก โอ้โหใหญ่มาก แล้วก็ตัวปลาตัวจิ๋ว มีปลาใหญ่กับอันเล็กนะคะ ถ้าปลาเล็กจะใส่ด้านบน ถ้าปลาอันใหญ่จะใส่ด้านล่างค่ะ ใส่เลย ใหญ่ ใส่ให้หมดรูเลยนะ น้องฟีนะคะใส่ปลาตัวเล็กกับตัวใหญ่เสร็จแล้วค่ะ มาตกปลากันเลย เปิดเลย นี่ตกยากเหมือนกันนะ ได้แล้ว
จ้า
เอาฮีโร่
เอ๊ะ
ได้หนึ่งแล้วตัวแล้ว
ฮีโร่มันสนใจแม่
สามตัว เอาตัวใหญ่
ได้แล้วเหรอคะ
เย่ ขอตัวสีเขียว เขียว เล่นคนเดียวไม่สนุกเลยอ่ะ ให้พี่ฟิล์มมาเล่นด้วยดีกว่า พี่ฟิล์มมาเล่นด้วยกันหน่อย พี่ฟิล์ม เดี๋ยวพี่ฟิล์มกับน้องฟิล์มนะคะ จะมาแข่งตกปลากันค่ะ
ดูนะใครได้เยอะกว่านะคะ
ได้แล้วตัวนึง
อ่าตกใหม่เลยตกใหม่เลยแล้วใครได้เยอะกว่า
เฮ้ยอุ๊ยสองตัว
พี่ฟิล์มเอาข้างบนหมดแล้วฟิวข้างบนตกง่าย
อ้าว
ไม่ไม่กินได้เยอะอะ
มาเลย เดี๋ยวเจอตัวใหญ่
อุ้ยได้ตัวใหญ่แล้ว
เอ้ย มันไม่กัดอ่ะ
อุ้ยได้แล้วสองตัวโชว์ชะตามา
อ่าได้แล้ว
เย้ตกปลาได้แล้ว เย้ แง่แง่
พี่แพ้แน่เลย
มานับกันก่อน เดี๋ยวมานับกันนะคะว่าใครได้เยอะกว่า
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสาม
สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสามเท่ากัน
อ้าว
เย
เอ้
สนุกมากเลยค่ะ เกมตกปลาที่พ่อซื้อมาให้วันนี้หากดูแล้วชอบใจ ชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฟิวกับน้องฟิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย